มาพี่น้องแม่ม่อนก็ไปตลาดแล้วก็มาแวะเฮือนลูก แวะเฮือนนางอ้น ซื้อส่งให้ลูกชาย ให้ทะเบิ้ล ส่งอันนี้ก็ละส่งเพิ่นนั่นมีแต่สีดำได้เพิ่นนุ่งนั่นสีดำหาโตเลยอยู่เฮือนนะบ่แม่นเพิ่นนุ่งส่งตัวเก่าเลยพี่น้องเด้อที่แม่ม่อนถ่ายก็เห็นแต่นุ่งส่งขาสั้นสีดำ แต่แท้มันก็ สีดำหมด อืมมักซื้อแต่สีดำบ่ซั่นจ้ะ ก็เลยซื้อตัวนี้แบบนี้ เขียวอันนี้นะ เขียวหัวเป็ดหรือเขียวอิหยังบ่ฮู้ สามสิบพันกีบ เห็ดนั่นเห็ดนี่ในเฮือนในซ่านปอกๆแปลกๆแม่มอนก็บ่ได้คอยซื้อส่งซื้อนะให้ลูกจักเถื่อดอก เพิ่นก็บ่ได้เปลืองบ่ได้ดอกถ้าเบิ่นเราบ่ได้ไปใส่ใส่เสื้อผ้าเนาะ เราบ่ได้ไปหันไปนี่ ซื้อส่งขายาวอืม เด้ แสนป้ายนี่ แสน แสนสามสิบพันกีบ ร้อยกว่าบาท เนื้อผ้าดีอยู่ นี่ แสนสิบพันกีบ ส่งขายาวให้เพิ่น อันนี้ก็หกสิบพัน หกสิบพันกีบ เสื้อ พอดีหนุ่งใส่กับตัวนี้สีมันก็คล้ายๆคือกัน ก็พอดี สองแสนปลายน้อยนึง ซื้อให้ทะเบิ้ลลูกชาย ได้เงินเดือนเงินเดือนออกก็ซื้อเครื่องให้ลูก เห็ดนั่นเห็ดนี่บ่ได้อยู่ในเฮือนในซานปอกปอกแปกแปก บ่ได้อยู่ คืนนี่ก็เล้าดิ้ว ไม่สิตกเตียง อันนี้ก็ของคุณแม่อันนี้นะ สุดคุณแม่เด้อนี่เด้อ สุดคุณแม่ แสนแปดสิบพันกีบ แสนแปดสิบพันกีบกับสองร้อยกว่าบาทเนาะนี่นะ นุ่งยาวว่าสันซะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เบิ่ง สิแลให้เบิ่ง นี่เด้ ความลาม งามบ่ <laughs> นุ่งสบายเนาะ ไปนั่นไปนี่เขาก็ใส่ได้ เขาก็ต้องแต่งบุคลิกถือกับสุดมันเขาสิใส่ไปใดเขาใส่เกือบไปได้ลงแบบนี้นะ อืมต้องใส่ให้มันถือบุคลิกของมัน ไปเที่ยวไปยังก็ได้ อันนี้นะ ก็สองร้อยกว่าบาทซื้อสุดอันนี้นะ คุณแม่รักสวยรักงาม นี่ก็ตะปู ตะปูสองตะปูหกซื้อมาให้ทะเบินตอกเตียงเนาะ ทะเบินตอกเตียง อันนี้ก็ยาหม่องตาถ้วยทองซื้อมาไว้เป็นวิงเวียนศีรษะ ไว้ดม มันบ่แห้งปานใดอันนี้นะ แล้วก็ได้อันนี้ ส้มโอ มีเพื่อนบอกว่ากินส้มโอด้วยเฮ้ยว่าซั่น ความดันอันมักขึ้นนะกินส้มประเภทส้มโอส้มนี่ เพื่อนเพิ่นบอก มาคุยกันเมื่อคืนนี่ ผมว่าก็สิกิน ให้นางคิงเห็ด พริกป่นแจ่วเกลือกินพี่น้อง มาเท่านี้รายการ ไปตลาด หมดสี่หาแสนถูละ <laughs> มามาพี่น้อง มากินส้มโอนะแม่เด้อวันนี้เด้อกินส้มโอนะแม่หมอนเด้อ กับนางขิง
สบายดีเลยจ้า
นางอ้นบ่อยู่ นางอ้นไปข้างนอกไปธุระ ไปกับแม่น้อยบ่ไปใส่ กับแม่น้อยบ่
ไปกันแม่
แพงได้ส้มโอนะคะ หน่วย สี่สิบห้าพันเขาบอกห้าสิบ ต่อได้สี่สิบห้า
อืมแซ่บเลย
ใช่ปะ
หวานอยู่ไม่หนึ่ง
หวาน
อืม บกขมเนาะ
อืมบ่ขม นางคิงตำเกลือหลายๆ ตำหลายเพราะเห็นว่าขัวเขาขัวได้แล้ว อืมขัวขัวก็บักหลาย เต็มกระปุกคนขัวก็ขัวขัวมะเขือเมียน มาไหม แซ่บแซ่บสมโอนี่นะ หวาน หวาน สมน้อยหนึ่งพอดีแซ่บนะ เห็นยังเด้เนาะแม่กับลูกกันนะ นางอดน้อย อืมแซ่บ ฉันสิซื้อมะม่วงมากินผัดก็สิสมโพด แม่หมอนบ่มักสมปานใดนะ ส้มโอเนี่ยพอดีกินนี่พอดีแซ่บส้มโอเนี่ย เนี่ยเอาผักแพรวมาให้ ปลูก
โอ้ยเผ็ด
แมลง ตัดตัด ตัดข้างข้าง เอา
ถูกบ่
อืม
ทำไมคนละปลูก
ปลูกแมลงแมลงแล้วก็ปลูกรดน้ำปลูกแป้งน้ำนะน้ำแล้วก็ปลูก
โอ้ยพอแล้วอยู่หา
เอาสั้นๆทำนี่ทำนี่ทำนี่ ขัง
เอาหวานตัวนี้คงสีแซ่บ
อืมหวานมันก็บ่เป็นจำสมได้เว้ย กินหวานโลดเลยแบบนะคันหวานกว่านี้อันนี้มันก็ยังหวานแล้วนะ
ตัวนี้สม
อ๋อตัวนี้นะ
อ่า มันหมักสมหมักหวาน
นักคือมาหวานนี่ได้หมากอันเดียวกัน หมากอันเดียวแล้วมีนิ่มสมนิ่มหวานบ่
อืม
<laughs>
แล้วตัวนี้มันบดแดงค่ะตัวนั้น
น้ำล้น
อืม
น้ำล้นอ่างเลย คือคือพ้นสิตก อยากตกเถอะเขาเกี่ยวเขา
มันบ่ตกใส่ซ้ำ
แล้วเขาแล้วน้ำจังตกที่ต้นมือเกี่ยวเขานะฝนห้ามเขา
แปดนาทีละ
แต่ก็ ยาก อืม เออ
แซ่บแซ่บ
เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย <laughs> กินส้มโอบายบาย